ไม่ต้องใช้แบตอันนี้เครื่องวัดแบตเตอรี่เป็นรุ่น DY2015 อันนี้ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ในตัวมันจะใช้ไฟจากแบตที่เราวัด ก็จะมีบวกบวกก็คือสีแดงคีบเข้าที่ขั้วบวกแล้วก็คีบขั้วลบ พอคีบปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้ มันจะมีอยู่ 4 ฟังก์ชันด้วยกันฟังก์ชันแรกจะเขียนว่าแบตเตอรี่เห็นไหมอันนี้คือวัดแบตเตอรี่ฟังก์ชันที่ 2 ก็คือ Start Up ก็คือวัดไดสตาร์ท อันนี้คือ Max Load หมายถึงว่าเปิดโหลดในรถแล้วเช็คดูว่าไฟพอไหม
เปิดไฟหมดนะครับ
อันที่ 4 ก็คือวัดไดชาร์จรถยนต์ตอนนี้เราจะวัดแบตเตอรี่เนาะ
ครับ
แบตเตอรี่เราก็เข้าไปในอันที่ 1 battery capacity ก็กด enter เข้าไป กดจนเจอคำว่า CCA
อืม
พอเจอ CCA เพราะว่าอันอื่นเราไม่ได้ใช้เราจะใช้ค่า CCA ก็กดอีกทีมันจะขึ้นตัวเลข ตัวเลขมันจะจำค่าสุดท้ายไว้แต่กี้พี่ลองวัดดูครั้งแรกคือ 720 แบตลูกนี้แต่เราตั้งได้นะถ้าเกิดเจอแบตใหญ่เราก็เพิ่มใช่ไหม
ครับ ครับ
กดลงก็คือลด แต่แบตลูกปัจจุบันที่เราวัดค่า CCA ที่เขาแจ้งมาคือ 720 พอตั้งเสร็จว่าแบตเต็มค่าเท่านี้แล้วเราก็กด enter เลยมันก็จะทำการ test เห็นไหม test บรรทัดแรกก็จะเป็นโวลต์ไอ้นี่คือเปอร์เซ็นต์ชีวิตโวลต์นี่ 100% ถ้าเกิดต่ำกว่า
ครับผม
12.5 ก็ไม่ดีไงในแบบนี่ 13 มันตีเป็น 100% ของชีวิตโวลต์บรรทัดที่ 2 จะเป็นค่า CCA 675 จาก 720 ก็ประมาณ 88% บรรทัดที่ 3 มันจะเป็นโอห์มความต้านทานแบตเตอรี่ 4.14 ถ้าเกิดแบตเสื่อมโอห์มจะเยอะแบตดีโอห์มจะน้อย
อ๋อใช่
เห็นไหม
โอเคถ้าอมน้อยๆแบตจะดีนะ
ใช่อันนี้ก็คือวัดแบตเตอรี่อย่างนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปในโหมดวัดไดสตาร์ทเนาะ สมมุติไดสตาร์ทก็ ย้อนกลับมาหน้าหนึ่งเข้าไปใน start up
ครับ
นะแล้วก็กด enter แล้วทีนี้เราจะเดินไปสตาร์ทรถอันนี้เป็นโวลต์ปัจจุบันโวลต์แบตตัวกลางเดี๋ยวมันจะถูกดึงลงไปตัวนี้จะลดลงไปดูลดลงไปเหลือเท่าไหร่มาเทียบกับค่ามาตรฐานเดี๋ยวพี่เดินไปสตาร์ท
ครับ อ๋ออันนี้คือจะแสดงค่ามาตรฐานด้วยนะพี่
ปุ้ยจับไว้ก่อน ค่ามาตรฐานคือต้องมากกว่า 9.6
ครับผม
แต่สตาร์ทตอนปิดโหลดก็คือ
ปิดไฟหมด
ปิดแอร์ ตอนปิดโหลด มันเหลือ 9.34 นะแต่มาตรฐานคือ 9.6 ก็จะแรงว่าน้อยไปหน่อย แต่ค่าตัวเนี้ย standard ถือว่าเยอะไปของพี่ยึดเลข 8 ถ้าเกิดไม่ต่ำกว่า 8 โวลต์ก็ถือว่าใช้ได้ ต่อไปเข้าไปในโหมดไดชาร์จก็ย้อนกลับ Escape เหมือนเดิมเข้าไป Start System กด Enter อีกทีแล้วกดอีกทีนึง เขาจะดู Max กับ Min ค่า Max ต้องไม่เกิน 15 โวลต์ ค่า Min ก็ต้องไม่ต่ำกว่า 13.3 อันนี้ผ่านมันไม่มีเสียงเตือนว่าปิ๊บปิ๊บละนะก็แสดงว่าไดชาร์จผ่านไดสตาร์ทน้อยไปนิดนึงแต่ก็เกิน 8 ก็ถือว่าลงใช้ได้อันนี้อันต่อไปก็เป็นอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเป็น Max Load แต่เดี๋ยวพี่จะ test ให้ดูก็กด Enter กด Enter อีกทีแล้วก็เดินไปเปิดไฟเปิดวิทยุให้หมด เปิดไฟหน้าเปิดวิทยุ เปิดอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ย โวลต์ตัวเนี้ยเกิน 12.8 ก็ถือว่าใช้ได้ ไดชาร์จพอกับอุปกรณ์ในรถ ก็มีอยู่แค่นี้สำหรับการวัด มันจะวัดได้ทั้งแบตเตอรี่ วัดไดชาร์จไดสตาร์ทแล้วก็ทดสอบโหลดในรถยนต์ เข้าใจป่ะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่ส่งวิดีโอให้แค่นี้